ใหญ่ในผู้สูงอายุเพื่อป้องกันมะเร็งจะคุ้มไหม August 1 2018 by แซนชัยหยดซิลพี่สาวอายุ 79 ปี มีอาการหลังมือหลังเท้าบวมพยาบาลคัดกรองส่งพบหมออายุรกรรมกระดูกข้อ หลังจากตรวจเลือดเครแล้วยังไม่พบว่าเป็นเกาต์หมอวินิจฉัยว่าเป็นเกาต์เทียมตามวัย ให้ยาลดบวมมากินนัดมาตรวจเลือดอีกครั้งหลัง1 เดือนค่าตับก็ปกติเครปอดก็ปกติ แต่ CEA 7.4 หมอจะให้ส่องกล้องตรวจลำไส้คำถาม งงค่ะว่าจากแค่หลังเท้าบวมไฉนมาไกลถึงตรวจหามะเร็งลำไส้ได้คะ และควรให้คนวัยนี้ไปส่องกล้องตรวจไหมคะ ขอบคุณค่ะ คุณหมอ ตอบครับ ก่อนจะตอบคำถามคุณที่พูดถึงโรคเกาต์เทียมท่านผู้อ่านท่านอื่นอาจงง ผมขอพูดเสียหน่อยว่าโรคเกาต์เทียมหรือปอโดเกาต์แปลว่าโรคปวดข้อข้อบวมเหมือนเกาต์แต่ไม่ใช่เกาต์ เพราะผลึกที่อยู่ในข้อไม่ใช่ผลึกยูริก แต่เป็นผลึกแคลเซียมไพโรฟอสเฟตไดไฮเดรต CPPD วินิจฉัยจากเอ็กซเรย์ข้อแล้วเห็นแคลเซียมเกาะที่แผ่นกระดูกในข้อ โครนโดรกัลซิโนซิส ควบกับเจาะดูดเอาน้ำเลี้ยงข้อมาส่องกล้องจุลทรรศน์แล้วมองเห็นผลึกแบบแคลเซียมไพโรฟอสเฟต เป็นโรคที่วงการแพทย์ยังไม่ทราบกลไกการเกิดและไม่ทราบวิธีรักษาเฉพาะ ได้แต่ให้ยาแก้ปวดแก้อักเสบไปตามมีตามเกิด คุณถามว่าคนอายุ 79 ปีเจาะเลือดได้ CEA 7.4 หมอจะให้ส่องตรวจลำไส้ใหญ่จะตรวจดีไหม ตอบว่า 1 ถ้ามองจากการมีอายุ 50 ปีขึ้นไปการส่องตรวจลำไส้ใหญ่ทุกๆ 10 ปี เป็นวิธีคัดกรองป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่ถือว่าเป็นมาตรฐานปัจจุบันของวงการแพทย์ และเป็นสิ่งที่ควรทำ 2 ถ้ามองจากการมี CEA 7.4 การจะให้ส่องตรวจลำไส้ใหญ่ด้วยเหตุว่า CEA บ่งชี้ถึงการจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นั้น มีเหตุผลหรือเปล่าตอบว่าไม่มีเหตุผลเพราะสถิติจากงานวิจัยในผู้ป่วยจริงพบว่าคนที่ตรวจ CEA ได้ค่าสูงกว่า 5 นาโนกรัม L นั้นมีความไวต่อการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่จริงๆ เพียง 52% เท่านั้นเอง คือโยนหัวโยนก้อยเอาก็ได้ผลไม่ต่างจากการตรวจ CEA มาตรฐานของวงการแพทย์ปัจจุบันจึงไม่ใช้ค่า CEA เป็นตัวบ่งชี้การส่องตรวจลำไส้ใหญ่เพื่อคัดกรองโรค 3 2 ข้อข้างต้นนั้นเรามองจากแง่ข้อบ่งชี้หรือประโยชน์ของการส่องตรวจลำไส้ใหญ่ คราวนี้มามองถึงข้อบ่งห้ามหรือโทษของการส่องตรวจลำไส้ใหญ่บ้าง ในผู้ป่วยอายุมากระดับ 80 ปีเช่นนี้ งานวิจัยพบว่าโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนจากกล้องทะลุลำไส้จะมากกว่าคนอายุน้อย คือคนอายุมากมีโอกาสทะลุ 0.08% หรือประมาณ 1 ในพันขณะที่ประโยชน์ที่จะได้ในแง่การลดอัตราตายจากโรคนั้นน้อยลง แปลไทยเป็นไทยว่าอายุปูนนี้แล้วจะทำอะไรไม่ทำอะไรก็จะยืดอายุออกไปอีกได้อีกแค่ไหนกันเชียว สรุปว่าโหลงโจ้งแล้วประโยชน์กับความเสี่ยงพอๆกัน ดังนั้นในคนอายุปูนนี้จะส่องตรวจลำไส้ใหญ่เพื่อป้องกันโรคหรือไม่แพทย์ไม่อาจตัดสินใจแทนได้ เพราะข้อมูลก้ำกึ่งกันขอให้พี่สาวของคุณเป็นคนตัดสินใจเองก็แล้วกันครับนายแพทย์สันต์ใจยอดสิงห์บรรณานุ